สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิธีฟังวิทยุ FM นะครับของ Spender TM 431 DTV Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีฟังวิทยุ FM ก็ไม่ยากนะครับเรามาฟังวิทยุ FM พร้อมกันนะครับ วิธีฟังให้ทำแบบนี้นะครับนี่ครับกด FM ไป1ทีครับกด FM ไป1ทีนะครับ ปึ๊บ
อาตมาตั้งใจว่าจะเป็นอิสรภาพจากน้ำเดินท่อประปามาจากการประปาณวันใดวันหนึ่งที่ระบบประปาเนี่ย
เนี่ยครับ เนี่ยครับ ท่านอยากจะฟังคลื่นไหนให้กด up down เอาครับเนี่ยครับ
พิกลพิการเนี่ย คนที่อยู่ ได้คือท่านจันทร์เนี่ย
up down นะครับอยากฟังคลื่นไหนก็เนี่ยครับ
พอจะเข้าใจณ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
เดียวนะ ดับ
เลือกเอาครับเลือกเอา เนี่ยเลือกเอาครับอยากฟังคลื่นไหนก็กดเอาเลือกเอานะครับหรือท่านขี้เกียจกดนะครับให้กดสแกนนะครับตัวนี้ SC เนี่ยครับตัวนี้ครับปึ๊บ มันก็จะวิ่งสแกนหาความถี่นะครับ นะครับ เนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆพอมันเจอความถี่มันก็จะหยุดนะครับหรือท่านก็กดไล่เอาเนี่ยครับไล่ up down เอานะครับจะฟังตัวไหนก็ กดหาเอานะครับ มันก็จะสแกนไปเรื่อยๆนะครับพอมันเจอความถี่มันก็จะหยุดนะครับ
คงซ่อนอยู่
นี่ครับ เสร็จแล้วก็กดล็อกเลยครับ FM 1ที
ของหัวใจ
เนี่ยครับก็คือหยุดนะครับ
เกิน
ถ้าท่านไม่กด FM นะครับมันก็จะวิ่งต่อนะครับ
รู้ได้ รักของฉันอาจมอง
เนี่ยครับวิธีฟังวิทยุ FM นะครับ
เหมือนว่าฉัน
ออกจากวิทยุ FM นะครับ
เยือกเย็น
ให้กดซ้ำ 1ทีครับ
แต่ฉันก็ทรมานทั้งหัวใจ
เรียบร้อยนะครับกด FM ซ้ำไป1ทีก็ออกจากวิทยุ FM นะครับไม่ยากนะครับไม่ยากวิธีฟังวิทยุ FM นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ